Hey, honey, talk to me. Say all the things I wanted to hear so bad. It's not something, not nothing, both good and bad. Not funny, don't want me, not changing my.
อ่าตอนนี้บุ๊กอยู่กับอีกหนึ่งร้านนะที่เรียกว่าน่าสนใจมากเลยนะครับผมถามหน่อยดีกว่าพี่ของเก่าขนาดเนี้ย ที่มามันมายังไงอ่ะ
ก็มีมาหลายที่ครับ
มาจากหลาย ๆ ที่ใช่ไหมพี่
หลายที่หลายที่
หลัก ๆ นี่ส่วนใหญ่จะมาจากไหนพี่
ก็ตามทั่วไป
ทั่วไปคือคือคนที่เขาขายของพวกนี้ก็จะต้องเป็นคนที่ดูของพวกนี้เป็นแล้วก็ไปหา
ทั่วไป ก็ต้องมีส่วนครับ มีส่วน
ใช่ไหมพี่
ก็คือว่าง่ายหลากหลาย เราพอใจ
คือพี่ตั้งราคาตามความพอใจเลยเพราะไม่มีราคากลาง
ก็ ก็
แสดงว่าของพวกเนี้ย
ประมาณนั้นประมาณ
ยังเป็นที่ต้องการอยู่เลยยังอยู่ได้ครับผม
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
ส่วนใหญ่ซื้อไปเขาก็จะเป็นอารมณ์ไปตั้งโชว์ตั้งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ตั้งโชว์พวกนี้คือ ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์อย่างหนึ่ง
อ๋อครับผมก็มี story ของเขาใช่ไหม
แม้แต่หินก้อนหนึ่งก็มีคุณค่าแล้วน้อง
อ๋อ แม้แต่หินก้อนหนึ่งก็มีคุณค่าครับผม ของจริงอ่ะ ไอโซนนี้ก็จะเป็นของตลาดขายของเก่าๆหมดเลย
ส่วนใหญ่ antique หมด
อ๋อครับพี่โอเคครับขอบคุณมากพี่ที่ให้ความรู้ขอบคุณมากครับ
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวเราไปดูร้านต่อไปกันดีกว่า
อันนี้เป็นของ
Hey, honey, talk to me. Say all the things I wanted to hear so bad. It's not something, not nothing, both good and bad. Not funny, don't want me, not changing.
นี่ไง เฮ้ยที่เราเห็นร้านเมื่อกี้ไง เหมือนกันเลยอ่ะ อันนี้ขายอยู่เท่าไหร่อ่ะ
เจ็ดร้อย
อ๋อตามตามนี้เลยใช่ไหมครับ เหมือนกันเด้เลยเมื่อกี้แต่ว่าถัดมาอีกร้านหนึ่งตรงนี้ราคาถูกกว่า ผมโชคดีใช่ไหมเนี่ย เออบางทีเนี่ยเห็นร้านบางร้านเนี่ยเราต้องเช็คเพราะมันกว้างจริงแล้วก็มีของที่ขายแบบพวกอารมณ์แบบเนี้ยค่อนข้างผมเชื่อว่าอย่างแผ่นไวนิลเนี่ยไม่ต่ำกว่าสิบล้านนะที่เห็นมา ลองมาดูครบๆก่อนแล้วค่อยเลือก นะครับอันนี้พี่ฟังพวกแผ่นนี้เลยใช่ไหมจริงๆเลยที่บ้านก็มีเครื่องเล่น อ๋อก็แปลว่าที่บ้านนี่ก็จะซื้อซื้อแบบนี้ประจำเลย ทำไมถึงชอบแบบนี้อ่ะพี่
ไวนิลมันจะ มันจะให้ให้ความ ให้ความไลฟ์มากกว่า
อ่าฮะมันได้อารมณ์กว่า
ซอสอื่นๆ ใช่ คือมัน มันมีมิติ
ครับ
คือการบันทึกอะ process มันต่างจากซอสไฟล์อื่นๆ อย่างเวลาเราฟังดิจิตอลมันจะแบนๆ
อ่าครับพี่
ใช่ไหม แต่ถ้าเกิด
ครับครับ
ฟังเป็นไวนิลอะ เราจะ เราเหมือนเขามาเป่าแซกโซโฟนอยู่ในห้องเราเลยอะ
อ่า อ่าครับผม
ถ้ายิ่งได้เครื่องเสียงดีๆ ก็จะยิ่งแบบ peak ไปกันใหญ่อะไรเงี้ย
อ๋อ
ปกติฟังเพลงแบบไหนคะ
ผมชอบ The Beatles อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อเหรอ The Beatles นู่นตะกร้านู้นเลยสองสามตะกร้า
อ๋อเหรอครับก็จะแบ่งเป็นหมวดหมวดเหรอฮะ
ส่วนใหญ่จะเป็นยังไง
อ่าเป็นไงพี่ก็รู้จริงเจอตัวจริง
ไม่ใช่ตัวจริง
เฮ้ยเสียหน้าเลยอ่ะ <laughs> เขาบอกว่ามันได้แบบความไลฟ์อะก็คือเหมือนแบบเวลาฟังเนี่ยจะได้อารมณ์เหมือนแบบว่ามีศิลปินมาเล่นให้ฟังอยู่ข้างๆเลยอารมณ์ประมาณนั้นผมเชื่อว่าคนที่ฟังแผ่นไวนิลก็จะรู้สึกแบบนี้แหละผมได้ยินมาหลายคนแล้วนะที่เขาพูดกัน ลองครับลองดูครั้งหนึ่งของที่มันอะไรที่มันคลาสสิกผมว่ามันมีเสน่ห์มีเรื่องราวนะ และแผ่นไม่ได้แพงเลยไม่ถึงพัน ลองดูครับคลองถม นี่บิทเทิลอะไรมีหมดเลยนะ แน่ของวงโปรดเรา ปะ ต่อกันดีกว่าได้ข่าวว่าในซอยเนี่ยมีของดีเยอะเลยเดี๋ยวจะไม่ทันการกัน ตอนนี้เดินเข้ามาถึงมันจะมีมุมเวิ้งอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าเวิ้งเนี้ยมันมีอะไรขายบ้าง ตามมาเลยครับ เวิ้งเวิ้ง ว่าแล้วพอถึงเวิ้งเนี่ยก็ต้องเตรียมกระเป๋าแล้วแหละเพราะว่าน่าจะมีของเพิ่มเติมแล้วตามมาเลยครับผม เนี่ยเวิ้งเดียวฮะบอกเลยว่ามีแค่วนสองซอยเราเห็นอะไรเยอะแยะเลยฮะ ที่นี่มันแบบว่าผมว่ามันที่อื่นไม่มีจริงๆนะสวนจตุจักรอาจจะมีแต่ว่า ถ้าเรื่องของเก่าที่ผมเดินผมว่าคลองถมมันได้อารมณ์กว่าผมรู้สึกว่าที่นี่มันกว่าจริงๆ ตอนนี้ลมเริ่มมาเขาก็จะเริ่มแบบว่าบางเจ้าเนี่ยก็ถ้าเจ้าไหนกลัวเนี่ยเขาก็จะเริ่มเก็บของแล้วแต่บางเจ้าเขายังยืนหยัดอยู่นะ เอาละฮะตอนนี้ฝนกำลังเริ่มตกแล้วคนเนี่ยเขาเริ่มเก็บกันแล้วพ่อค้าแม่ค้าแล้วคนที่มาเดินเนี่ยก็เริ่มวิ่งหลบฝนกันแล้วเนี่ยคือเสน่ห์และความมันของมันครับผมตลาดคลองถมเดี๋ยวไปหาที่หลบฝนกันแล้ว ถ้าทางวันนี้ต้องยุติแล้วแหละ ปกติมันไม่ตกนะทำไมต้องมาตกวันนี้ด้วยเอาตี้ของเราเออลุยดิ เนี่ยฮะตลาดคลองถมเป็นไงฮะวันนี้เอาตี้ไฟดอสั้นกับบุ๊กมาตลาดคลองถมตอนนี้ฝนตกหนักมาก สิ่งหนึ่งที่เราเห็นเลยว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีมนต์เสน่ห์ก็คือเนี่ยสภาพภูมิอากาศอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะเพราะแบบว่า ตกมาเฉยเลยอ่ะทั้งๆที่แบบปกติไม่ได้ตกเลยครับผมหลายๆคนเนี่ยเห็นแล้วที่บุ๊กพาไปตลาดคลองถมแต่ละส่วนแต่ละที่เนาะมันมีเรื่องราวของมันมีตั้งแต่ของที่ราคาร้อยกว่าบาทจนถึงหลักหมื่นเหยียดแสนเราก็เห็นมาแล้ววางอยู่กับพื้นครับแบกับดินอย่างนี้เลยแล้วก็เปิดไฟฉายส่องกันเสน่ห์ของมันครับผม ของต่างๆที่แบบว่าราคาสูงๆที่เราดูแบบมันเหมือนจะแพงมากอ่ะ บางทีเราเข้าไปถามเนี่ยเฮ้ยมันไม่แพงอย่างที่เราคิดนะอย่างเครื่องเล่นไวนิลสองหมื่นกว่าบาทผมตอนแรกที่ผมเห็นมันอ่ะผมคิดว่ามันประมาณห้าหมื่นขึ้นไปแต่สุดท้ายพอเราไปถามมันไม่ได้แพงอย่างที่คิดเนี่ยครับลองมาเดินลองมาถามอย่าอย่าตัดสินด้วยสายตาคุณเองคุณต้องมามาถามพ่อค้าโดยตรงเองบางสิ่งบางอย่างเหมือนจะถูกแพง บางสิ่งบางอย่างเหมือนจะแพงดันถูกเสน่ห์ของมันครับและราคาเนี่ยแต่ละที่ต่างกันอย่างที่พี่เขาบอกก้อนหินก้อนหนึ่งก็มีคุณค่าคนแต่ละคนเลือกเสพอะไรต่างกันคนแต่คนแต่ละคนเลือกชอบอะไรไม่เหมือนกันส่วนใหญ่ก็ซื้อกันด้วยความถวิลหาเสน่หาของมัน ราคาลดมาได้ตอนแรกเขาตั้งไว้สามหมื่นเราลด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 เหลือหมื่นกว่าถ้าเขาคุยถูกคอกับเราหรือเขารู้สึกว่าเราเคมีเดียวกับเขาเราชอบสิ่งเหมือนกันเขาก็ลดให้เราได้ครับ คลองถมมันมีสิ่งเหล่านี้อยู่ เอาละครับอีกประเด็นหนึ่งที่บุ๊กรู้สึกได้เกี่ยวกับตลาดคลองถมนะก็คือ บางคนเขาว่ามันมีเสน่ห์มันเป็นเสน่ห์ของมันแต่กับอีกอีกกลุ่มคนหนึ่งเขามองว่ามันเป็นเรื่องของการไร้ระเบียบ ซึ่งส่วนตัวทัศนคติของผมเนี่ย ถ้ามันเป็นระเบียบมันจะมีอารมณ์แบบนี้เหรอ นึกภาพออกปะมันก็ไม่ใช่ตลาดคลองถมนี่มันก็ไม่ใช่ตลาดที่สามารถเดินเบียดเสียดกันหรือแบบว่ามาแย่งขายแบบนี้ได้ แต่ก็แล้วแต่คนครับผมว่าเรื่องนี้มันไม่มีผิดไม่มีถูกจริงๆแล้วแต่ความคิดของคน อย่างน้อยเราอยู่บนสังคมเดียวกันเรายอมรับความคิดเห็นซึ่งกันและกันเราไม่สามารถผลักดันให้ใครเชื่อเหมือนกับอีกฝ่ายหนึ่งได้ครับผมเราอยู่ร่วมโลกกันอะไรประนีประนอมกันได้ให้เวลาเป็นเครื่องบอกเวลาวิธีการดำเนินของชีวิตของพวกเราเนี่ยให้มันไปตามเวลาแล้วกันอย่าไปซีเรียสกับมันวันนี้คลองถมยังอยู่รีบมาเดินกันแค่นั้นพอครับผม
Stranger, I found my stranger. Whoa, my stranger.